สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะคะสำหรับ RoV ครบรอบ 8 ปีมีอะไรใหม่กันบ้างนะคะ เผื่อท่านผู้ชมคนไหนที่อาจจะพลาดข่าวสารไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะรวมให้มันครบจบในคลิปเดียวเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแฟนเพจเวียดนามเขาก็ได้ลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อะไรนะสำหรับอะไรที่จะเกิดขึ้นมาอะไรใหม่ๆนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่ง
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ แฟนเพจเวียดนามเนี่ยเขาได้ลงว่าเวอร์ชั่นครบรอบ 8 ปีการปรับสมดุลนะคะ ก็จะมีการปรับสมดุลฮีโร่เข้ามานะแล้วก็จะมีการรอคอยกลับมานานอะไรอย่างนี้มาแล้วนะคะ จะเปลี่ยนจะคือมันเป็นภาษาเวียดนามมันก็อาจจะยังแบบแปลอาจจะแปลไม่ตรงตัวมาเดี๋ยวเราจะพูดคร่าวๆนะคะ ก็จะมีโหมดบันเทิงโหมดใหม่มาให้เล่นนะคะสำหรับ RoV ครบรอบ 8 ปีอะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเงินเนี่ยในรูปแบบรูปลักษณ์ใหม่ คือก็รอลุ้นนะว่าเปลี่ยนเงินนี่คือจะเปลี่ยนยังไง แล้วก็ฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะมานะคะฮีโร่ตัวบิลอนบิลอนนะคะ เข้าไทยวันที่ 9 นะ สามารถ login แล้วก็รับฟรีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วก็จะมีตำแหน่งเกียรติยศของสนามรบใหม่ก็จะเป็นพวก rank อะไรอย่างงี้นะ rank ก็จะรีประมาณวันที่ 16 นี้นะคะ อีกประมาณ 8 วันอะ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนระบบการจัดวางนะคะ ปรับการอัปเดตครั้งใหญ่ของระบบซึ่ง RoV เซิร์ฟไทยเนี่ยได้ลงไปว่าการ อัปเดตใหม่เนี่ยก็จะมีเป็นเวลาเรากดซื้อของในเกมใช่ปะเราก็จะต้องกดตรง item แล้วเราก็ต้องกดซื้อแต่การอัปเดตใหม่นะคะ เราสามารถกดแค่ 2 ครั้งแล้วเราก็สามารถซื้อได้เลยแบบว่าอัตโนมัติจะได้ไวขึ้นนะคะ การปรับเปลี่ยนระบบ <laughs> การปรับเปลี่ยนระบบใหม่เนี่ยก็จะมีการวาร์ปเราสามารถวาร์ปจากบ่อนะคะ มาลงคลิปได้นะคะทุกคนอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมนะคะที่ทางแฟนเพจเวียดนามได้ลงก็จะเป็นการอัปเดต skin ที่มันจะเป็นแบบว่าฤดูใบไม้ผลินะช่วงนี้ญี่ปุ่นก็เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วแหละเดี๋ยวก็ปลายเดือนก็คงประมาณ ปลายพฤศจิกก็คงเข้า skin winter นะคะทุกคนจะมีโหมดบันเทิงใหม่ชื่อสนามรบใหม่แล้วก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพการโอนย้ายโอนย้ายก็คือ warp ลง creep นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นระบบการให้คะแนนนะคะจะมีเป็นอัปเกรดระบบการรายงานนะทุกคนซึ่งระบบการรายงานนี่ ก็จะเป็นแบบว่าเราสามารถรายงานผู้เล่นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้แหละ skin RoV ครบรอบ8ปีนะคะหลักๆก็จะมีเป็น skin ยอน ลิเลียนาวีล่า แล้วก็โอเมก้าประมาณนี้นะคะ4 skin เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคิดว่าโอเมก้าน่าจะแจกฟรีนะคะทุกคน ตามนั้นนะคะตามนั้น แล้วก็จะเป็นแบบว่าจะมีการ buff nerf มาเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า buff nerf เนี่ยเขาจะ buff nerf หรือว่าอะไรยังไงตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวจะทยอยขึ้นภาพให้ดูนะคะสำหรับ พวก อัปเดตต่างๆนะทุกคน ซึ่ง buff nerf นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ลงอะไร <laughs> เราอาจจะไม่ได้ลงอะไรละเอียดมาก เพราะว่าเดี๋ยวรอแปลเป็นไทยอีกทีนะคะซึ่งตัวที่ buff ก็จะมีตัว วิโลนะคะทูเลน วิโลทูเลนแล้วก็ซานต้า ตัวที่ nerf นะคะ nerf อ้อยนะคะ patch หน้าก็คืออาจจะไม่เก่งแล้วหรือเปล่าอ้อยรอลุ้นนะคะตัวที่ปรับใหม่นะคะจะมีอีลินวูคองแล้วก็เอนโซ ในนี้นะคะเขาลงว่าจะมี skin optimization นะคะ optimization อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรอาจจะมีการปรับเปลี่ยน skin effect อะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะรอลุ้นกันอีกทีประมาณนี้นะคะสำหรับ ROV ครบรอบ8ปีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทยอยขึ้นภาพให้นะคะสำหรับบางคนที่อาจจะแบบว่าฟังเราพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพอะไรประมาณนี้นะคลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข่าวสาร ROV อะไรใหม่ๆนะคะทุกคนฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ